เอาละครับ จาก 2 คลิปที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆ คนก็คงได้เห็นตัวละครสาย DPS แล้วก็ Sub DPS ที่พี่ปั้นไปในตอนแรกแล้ว วันนี้นะครับพี่ก็เลยอยากจะมาขอนำเสนอตัวละครสาย Support ที่อยู่ในความทรงจำของพี่ตั้งแต่วันแรก ๆ ที่เล่นเกมนี้ จนถึงวันนี้พี่ก็ยังใช้อยู่นะครับ ให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็คงหนีไม่พ้นตัวละครของเมืองมอนสแตดตัวละครนั้นคือลูกพี่ Jean นั่นเองนะครับ หญิงแกร่งแสนสวยทรงสง่าดีกรีหัวหน้ากองอัศวินโฟเนียสนะครับ แล้วก็เป็นแม่บุญธรรมของน้องคีด้วย คือที่เลือกพี่ Jean มาเล่าให้ฟังก่อนเนี่ยมีเหตุผลหลักๆ 2 ข้อ คือ 1 เป็นตัวละคร 5 ดาวตัวแรกที่เปิดได้ และ 2 เป็นตัวละคร 5 ดาวตัวแรกที่ C6 ใช่ครับ ฟังไม่ผิด พี่ Jean พี่ C6 แล้ว จริงๆต้องบอกว่า C7 แล้วมากกว่า หรือว่า C8 แล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปดูว่าพี่ปั้นพี่ Jean ไว้ยังไง เรามาทำความรู้จักพี่ Jean เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยดีกว่า โดยวันนี้นะครับก็จะมีผู้ที่จะมาช่วยอธิบายอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือ ChatGPT นะครับผม
Jean อาจหมายถึงบุคคลหลายคนตามบริบท ถ้าคุณหมายถึง Jean ในบริบทของเกม Jean กันฮิลเดอร์เป็นหนึ่งในตัวละครหลักในเกม เธอเป็น Acting Grandmaster ของ Knights of Favonius ในเมืองมอนสเตด Jean มีทักษะในการใช้ดาบและพลังธาตุลม ซึ่งทำให้เธอเป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเกมถ้าคุณหมายถึงบุคคลอื่นหรือในบริบทอื่น กรุณาบอกเพิ่มเติมเพื่อให้ช่วยฉันช่วยตอบได้อย่างถูกต้องมากขึ้น
พี่ Jean เนี่ยปัจจุบันถือว่าเป็นตัวละคร support ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าพี่ Jean เนี่ยเป็นตัวละครธาตุลมใช่ไหมฮะ ที่สามารถใช้ประโยชน์ของ Artifact Set 4 Viridescent 4 ชิ้นได้ จากการทำปฏิกิริยาการกระจายธาตุนะครับ ที่จะทำให้ลดต้านทานธาตุที่กระจายได้ด้วย นอกจากนี้ยังสามารถ heal ให้กับตัวละครในทีมได้อีกนะครับผม แล้วก็ถ้าใครทันช่วงที่ Abyss patch แรกๆนะ ก็อาจจะพอทราบนะครับว่าพี่ Jean นี่แหละคือตัวแบก Abyss เลย หรือถ้าจะเรียกให้ถูกก็น่าจะต้องเรียกว่าตัวโยนมากกว่า จริงๆ แล้วสำหรับพี่ Jean น่ะพี่ก็ไม่ได้ปั้นอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับ หลักๆก็คือเอามา heal แล้วก็ลดต้านทานธาตุนะครับ ซึ่งสไตล์ที่พี่เล่นก็ประมาณนี้แหละ ลืมบอกนะครับว่า stat หลักๆที่พี่ Jean ใช้เนี่ยก็จะเป็น ATK กับ Energy Recharge นะครับ ATK เนี่ยพี่ไม่ได้เอามาให้พี่ Jean ทำ damage นะ แต่ว่าพี่ Jean เนี่ยเขา heal แรงตาม ATK ส่วน Energy Recharge ก็คือเอามาปั่นพลังงานจะได้ heal ได้บ่อยๆนะครับ งั้นเรามาดูกันสักหน่อยว่าอาวุธที่พี่ให้พี่ Jean ใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง ส่วนตัวอย่างที่บอกคือพี่ไม่ได้ให้พี่ Jean มาทำ damage เนาะ อาวุธที่จะใช้ก็จะเน้นทาง Energy Recharge ทางนั้นเลยนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็น Skyward Blade อาวุธหลุด rate ที่จะให้ ATK สูงแล้วก็ให้ Energy Recharge ด้วยนะครับ อาวุธนี้ก็คือเอาแค่นี้เลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะนะครับ แต่จริงๆ ตอนเล่นมันก็เหลือกินเหลือใช้อยู่นะ ส่วนอันต่อมาก็จะเป็นอาวุธประจำตัวนะครับที่เรียกแบบนี้เพราะว่าในคลิป teaser ของพี่ Jean เนาะคือเขาถืออันนี้ไง เราก็จะเรียกอันนี้ว่าเป็นอาวุธประจำตัวของเขา นั่นคือดาบ Favonius Sword นะครับ อาวุธชิ้นนี้ก็จะเด่นเรื่องฟื้นฟูพลังงานเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่านอกจากจะฟื้นฟูพลังงานให้ตัวเองแล้ว ก็จะฟื้นฟูพลังงานให้ทีมได้ด้วย และอันสุดท้ายก็คือ Aquila Favonia อาวุธหลุด rate อีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยไม่มีอะไรเป็นพิเศษ มันสวย พี่ Jean ถือแล้วมันสวย แค่นั้นเลย ถ้าจะหาประโยชน์จากมันก็คงจะเป็น ATK ที่สูง แค่นั้นแหละ แต่จริงๆ คือใส่เพราะสวย แค่นั้นคือจบ และสำหรับ Artifact ของพี่ Jean ก็อย่างที่พูดไปตอนต้นนะครับ พี่ไม่ได้เอาพี่ Jean มาทำ damage พี่ก็เลยใส่แค่เซต4 Viridescent นะครับ เพื่อที่จะมาลดต้านทานธาตุแค่นั้น ดังนั้น stat รองของแต่ละชิ้นก็อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ แต่จะล็อกในส่วนของนาฬิกาเป็นฟื้นฟูพลังงาน เพื่อจะได้รีพลังงานมากดท่าไม้ตายได้บ่อยๆนะครับ แล้วก็หัวเนี่ยก็จะเป็นโบนัสรักษาจะได้ฮิลแรงๆ แค่นั้นเลย และนี่ก็คือ stat ของพี่ Jean ของพี่ในปัจจุบัน ทุกคนดูแล้วอาจจะ เอ๊ะ ใช่ครับ พี่ Jean ของพี่ใส่ถ้วยโบนัสธาตุไม้อยู่ คืออธิบายก่อนนะครับ ใจก็อยากใส่ ATK ให้ แต่มันไม่มี ไหนๆก็ C6 แล้ว งั้นขอพูดถึงกลุ่มดาวที่คิดว่าจำเป็นของพี่ Jean สักนิดนึงแล้วกัน หลายคนคงไม่ชอบหรอกตัวละครหลุด rate อะแต่ว่าตัวละครอย่างพี่ Jean อะหลุด rate มาแล้วก็มีข้อดีอยู่นะครับ ที่คิดว่าสำคัญสำคัญเลยก็อยู่ที่ C2 C3 แล้วก็ C4 นะ เอาแบบสั้นๆ ง่ายๆนะครับ C2 เนี่ยก็คือช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีและการเคลื่อนที่เนาะ C3 ก็คือเพิ่มเลเวลของท่าไม้ตาย ซึ่งก็จะทำให้ฮิลแรงขึ้นด้วยนะครับ ส่วน C4 เนี่ยก็จะลดต้านทานธาตุลม 40%อันเนี้ยจะดีสำหรับคนที่เป็น main ธาตุลมซะมากกว่าเนาะ เพราะว่ามันลดแค่ต้านทานธาตุลมอย่างเดียว และนี่ก็คือ Jean ตัวละครในความทรงจำที่พี่ปั้นไว้ได้ประมาณนี้ ประมาณนี้จริงๆ ที่ดูเหมือนเอาของมายำๆพอใช้ได้แล้วก็เอาไปเล่นเลย จริงๆ พี่ Jean เนี่ยเล่นได้ตั้งแต่ C0 แล้วนะ หลายคนอ่ะชอบด้อยค่าตัวละครหลุด rate แล้วก็ไม่ค่อยหยิบมาเล่นกัน แต่พี่คิดว่าถ้าเราหาทางในการเล่นของแต่ละตัวละครเจอมันก็เอามาเล่นได้หมดแหละครับ แค่เอาไปวางให้เหมาะกับตำแหน่งของมันก็พอ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ แล้วก็มาดูว่าตัวละครในความทรงจำตัวต่อไปจะเป็นใคร จะเป็นตัวที่ทุกคนคิดไว้หรือไม่ ก็ลองคอมเมนต์มาทายดูนะ แล้วตัวละครในความทรงจำของทุกคนเป็นใครกันบ้าง ก็อย่าลืมแวะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ บาย